สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว้ายต้องคุยกันก่อนเหรอ
พบกับงาน Love of Discovery นะครับ เย้ ก็วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าทางสยาม Discovery นะครับ ได้ให้เกียรติพวกเรา Playboy ทั้ง 8 คนนะครับที่มาวันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมสนุกๆกับทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับ เย้
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ ตามจริงวันนี้เรามีโชว์พิเศษด้วยใช่ไหม
ใช่ หลายโชว์
โชว์มาก
เรามีทั้งโชว์เรามีทั้งเกมที่จะมาร่วมสนุกกับทุกคนในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ ก็วันนี้เราจะมี challenge หรือว่าเกมที่แบบว่าให้ทุกคนมาร่วมสนุกกับพวกเราทั้ง 8 คนนะครับผม
ใช่ครับ
ใครเป็นผู้โชคดีก็อย่าลืม
เข้ามาร่วมเข้ามาเล่นสนุกด้วยกันนะครับ
Enjoy ด้วยกันนะครับวันนี้
ใช่
Enjoy
Enjoy
Enjoy ครับ
สำหรับหลาย ๆ ท่านยังอาจจะไม่รู้จักพวกเรานะครับผมก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะครับผมก็พวกเรามาจาก Playboy The Series ครับผม
สวัสดีครับ
ก็ใครเดินผ่านไปผ่านมาถ้า ว่างนะครับก็มายืนดูกันได้นะครับผม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวลอง
มาร่วมสนุกกันได้นะครับ คนที่กำลังเดินผ่านข้างหลัง
ครับผมขอแนะนำตัวก่อนเนาะผม
ได้ครับ
เดชณรงค์เดชนะครับผมรับบทเป็นนนท์และนันนะครับ
เย้
อ๋อครับ ครับ
โอ้คุณน้า
ใหม่แนะนำตัวใหม่แนะนำตัวใหม่
ตัวใหม่แนะนำตัวใหม่
ไปเริ่มเลย
ครับผม เดชณรงค์เดชนะครับนนท์และนันครับผมเป็นแฝดครับ
เย้
อันนี้คือเราจำเป็นต้องขึ้นมาจริงๆใช่ไหมครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่มาวันนี้นะฮะพิเศษมากๆเลยดีใจมากที่เจอทุกคนนะครับ ผมเนี่ยเชลเลกิจนะครับรับบทเป็นพร้อมใน Playboy The Series ครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มานะครับ สวัสดีครับ ผมพีธนาธรครับ รับบทเป็นผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มากัน แล้วก็ผมชื่อปาล์มครับปาล์มเป่าเล่นรับบทเป็นปืนนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ชื่อฉัตรวสุธานะครับผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วก็รับบทเป็นเฟิร์สครับใน Playboy The Series ฝากไว้ฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเด้อมามาเด้อมา สวัสดีครับ Hi guys ครับก็สวัสดีครับ ผมเข้าโอ๊ตสุภสินนะครับ รับบทเป็นทีน่านะครับรุ่นพี่ของรุ่นน้องสวยเองครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
อ่ะอย่าลืมคุณพี่
สวัสดีครับ ผมกรณ์พลัสนะครับ จาก PLAYBOY The Series ครับ รับบทเป็นสวยครับผม
สวัสดีครับ ผมวิวิทย์ปรุณฤทธิ์นะครับ รับบทเป็นกัปตันนะครับ
ครับผมก็ สำหรับซีรีส์ Playboy ของเรา
ไหนบ้างครับ
ชอบซีนล่าสุดที่โดน ที่ตัวละครโดนออกจากบ้านไปที่ตัวเขารู้สึกผิดว่า ตัวเขาได้ทำผิดร้ายแรงกับทุกคนไว้อะไรเงี้ยพาเพื่อนมาที่มาต้องมาเสี่ยงตายแล้วก็เขารู้สึกเสียใจกับการกระทำมากอะไรเงี้ยแล้วซีนนั้นคือเราถ่ายกันแค่ สองครั้งสอง take เนาะก็เร็วก็ถือว่าทุกคนเล่นได้ดีด้วยฉากนั้นครับประทับใจสุดๆใช่
นี่ ก็มืออาชีพผ่านไปไว
ผม
ยอดมาก
พี่เชลล่ะครับ ชอบซีนไหนบ้าง
จริงๆชอบซีนที่กินกาแฟนะที่กินอยู่ ที่ไหน
กินริมแม่น้ำไม่ใช่สระน้ำไม่ใช่ริมแม่น้ำ
ไม่ใช่ นะ
ถึงแม่น้ำตอนนั้นโรแมนติกเลย
เออ
เพราะมันเป็นซีนแรกว่าที่เราได้เข้าด้วยกันเป็นซีนแรกเราได้เข้า
ใช่ครับผมเป็นซีนแรกที่พวกเราได้เล่นด้วยกันครั้งแรกเลย
ใช่ตอนนั้นก็พอเข้าไปปุ๊บก็เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ลงครับ ทำกาแฟหกไปแก้วหนึ่งด้วยตกใส่ขาผู้กำกับด้วยประเด็นนะ
ผู้กำกับชอบ
ดีนะไม่ใช่กาแฟร้อน
เออมันเป็นกาแฟเย็น
ใช่ก็ตอนนั้นก็ยังรู้สึกแบบว่า เหมือนเล่นคนเดียวอ่ะ เป็นซีนแรกของเราด้วยเรายังไม่ได้แบบ
ยังไม่ได้คลิกกัน
ใช่
ใช่
แต่ก็เลยชอบซีนนั้นเป็นพิเศษครับ
ครับผมมันก็เป็น ความทรงจำเนาะที่ทำให้เราได้ก้าวข้ามในจุดๆนั้นได้มันก็ประทับใจผมก็จะประทับใจจริง
จริงๆมันทำให้เราแบบว่าได้คุยกันนะใช่ไหมแบบว่า
ๆใช่ครับ
ต้องคุณต้องการอะไร ผมต้องการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ไปด้วยกัน
ผมต้องการแค่คุณนะครับ
ว่า
อุ้ยอะไรเนี่ย
คนต่อไปครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
คำถามครับ
เอาไงล่ะ
พี่วิวล่ะครับ ชอบซีนไหน
ของวิวเหรอครับวิวชอบซีน ชอบทุกซีนที่มีพี่นัทครับ
โอ้
แต่ว่าวันนี้พี่นัทไม่มาฝากความคิดถึงมาให้พี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
แหม
แต่ส่วนตัวซีนที่วิวชอบที่สุดคือซีนที่พี่นัทนั่งพิมพ์บทครับ
อ๋อ
มีใครเคยเห็นไหมครับนั่งพิมพ์บทที่พี่นัทเป็น
โนบิตะ
โนบิตะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
คนละอันเป็นอันนี้กัน
ที่เขาหายเข้าไปในบทอะไรอย่างเงี้ย่
ใช ที่เขาหายเข้าไปในบทครับ แล้ว พี่ๆดูต่อไหมครับมีบทลงโทษด้วยนะ
อ่า
มีใครรู้ไหมครับ
3 ชั่วโมงปะ
มีใครรู้ไหมครับบทลงโทษ
มีใครรู้ไหม
3 ชั่วโมงวะ3
ใช่เลยคำนี้เลย3 ชั่วโมงสุดยอดครับ
แล้วทำจริงไง3 ชั่วโมง
ก็ถ้าไหวก็ทำครับ
อ๋อ
ไหวก็ทำอ่ะ
เราสู้มาก
โอเคครับแล้วพี่ปาล์มอะครับชอบฉากไหนมากที่สุดครับ
ฉากที่พี่ปาล์มชอบก็คงจะเป็นฉากที่ไปกินเตี๋ยวไก่ด้วยกันกับพี่โอ่งนะครับผมใครได้ดูบ้าง ใช่เพราะว่าเตี๋ยวไก่อร่อยจริง
ไหนบอกว่าดู
ๆ นะครับผม ใช่ พี่กาลาต้องติดต่อหลังไมค์พ่วงกลับไปอีกทีนะครับผม ครับผมก็เป็นวันนี้พี่โอบก็ไม่ได้มานะครับผมก็ฝากความพี่โอบฝากความคิดถึงมาหาทุกคนด้วย ก็อย่าลืมไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันด้วยนะครับ
อันนี้คือไม่ยุติธรรมนะครับคือผมอยู่ในกองผมไม่เคยได้กินเตี๋ยวไก่
ต้องผมได้กินแต่ขนมปัง
เออผมก็อยากกินเตี๋ยวไก่เหมือนกัน
จริงเหรอ
อ๋อเฮ้ยไม่เคยกินจริงเหรอ
เฮ้ย
เห็นเรากินแล้วเรา
เรากินเตี๋ยวไก่มื้อเช้าตลอดเลยนะ
ผมไม่เคยกินผมกินอยู่ในกองผมกินข้าวน้อยมากทุกคน
โอ้โห
โอ้
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า อย่าให้ต้องเล่านะ
ไม่จริงใส่ร้ายทุกคนใส่ร้ายผมแล้วเนี่ย
วัยรุ่นปาท่องโก๋อะ วัยรุ่นปาท่องโก๋นมข้นน่ะ
เปลี่ยน เรื่องกันดีกว่าเนาะเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าพี่ชาติดีกว่าพี่ชาติชอบซีนไหนบ้าง
พี่ชัดดีกว่า ก็ซีนที่ฉันชอบมากที่สุดก็เป็นซีนของ เฟิร์สกับซุงครับที่เฟิร์สได้ไปตามซุงที่ห้องที่แบบจะเป็นซีนที่แบบวิ่งสลับกันเฟิร์สวิ่งขึ้นซุงวิ่งลงอะไรเงี้ยสุดท้ายก็มาเจอกันที่ห้องครับก็เป็นซีนซีนหนึ่งเป็นซีนอารมณ์แหละเป็นซีนอารมณ์เป็นซีน love scene ที่ชอบมากๆครับก็ถือว่า มันเป็นซีนที่แบบว่าเราได้ใช้อารมณ์กับมันเยอะมากจริงๆครับเราได้ใช้อารมณ์จากข้างในออกมาได้พูดมันออกมาจริงๆก็ ดีมากเลยครับพี่แจ็คก็ส่งมาดีมากๆตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่เราเข้าถึงมันได้มากจริงๆครับใช่
แล้วพี่ข้าวโอ๊ตนะครับผมพี่ข้าวโอ๊ตชอบซีนไหนครับ
เออจริงๆแล้วซีนที่ผม ชอบมากๆแบบว่าเป็นเหมือนแบบองค์รวมของทุกๆคนเลยครับก็คือซีนปาร์ตี้ EP 6จริงๆแล้วมีใครชอบซีนปาร์ตี้ EP 6 บ้างครับเป็นซีนที่ costume ของทุกคนเนี่ยมันแบบว่าเลิศมากๆนะครับคือที่ผมชอบเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่ามันสนุก
วากิว
มันเหมือนกับ <laughs> ใช่มันเหมือนกับเราได้อยู่กับเพื่อนๆทั้งนอกจอแล้วก็ในจอโดยเฉพาะแบบ ชุดที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆก็คือชุดของ น้องกรณ์คือผมก็ มันเหมือนแบบ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่แค่พี่เซอร์ไพรส์ผมก็เซอร์ไพรส์
<laughs> คือปกติน้องกรณ์ก็จะแต่งตัวน่ารักน่ารักเนาะเป็นแบบว่าชุดนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นน้องก็ใส่ชุดมวยปล้ำสีแดงรัดรูปนิดๆ ซึ่งแต่พอใส่แล้วว่ามันก็ทำให้ดูน่ารักไปอีกแบบซึ่งผมก็ชอบมากๆแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังนั่งนึกอยู่ตลอด
นี่คือ หลอกชมมะเนี่ย
หลอกชมมาเนี่ย
หลอกชมเหรอ
ก็ จริงๆนั่นแหละครับ
แหม
ก็เป็นซีนที่ทำให้รู้สึกว่ามันชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบ enjoy แล้วก็สนุกไปกับทุกๆคนเลยครับผม แล้วน้องกรณ์นะครับ
ก่อนนะครับ
ของผมจะเป็นไม่รู้ว่าทุกคนลืมไปหรือยังซีนนี้เป็น EP ที่2ใกล้จะจบแล้ว EP ที่2ก่อนจบเนาะที่เป็นการดินเนอร์ระหว่างโสกับทีน่า
จำได้
หน้าทีวี
ที่บอกว่าต้อง กินหอย
ใช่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  ซีนนั้นก็เป็นซีนที่ ตอนอยู่หน้าเซตอะรู้สึกว่า รู้สึกได้ถึงความรู้สึกของตัวละครนั้นจริง ๆ เลยว่าแบบ เขามีความรู้สึกที่ดีต่อทีน่ามากๆ แล้วก็รู้สึกอินมากๆ เฉพาะซีนนั้นครับผมอินที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยครับก็ซีนนั้นแหละครับที่ประทับใจที่สุด
ก็ถึงของผมบ้างนะครับ
เอาละ
ของผมส่วนตัวผมชอบซีนที่อยู่ในตึกร้างครับ ที่ทุกคนแบบว่า อยู่รวมตัวกันแล้วผมอะลักพาตัวกับนัน นนท์
อ๋อ
ที่วางแผนไปลักพาตัว
เล่นมา
ใช่
เรื่องแล้วยังจำ
ที่ใช้ไม้เบสบอลนะ
น้อยใจว่า
ในเรื่องก็จำชื่อผิดเหมือนกัน เป็นซีนที่แบบว่าตอนนั้นทุกคนเหนื่อยมากแล้วแบบว่า ทุกคนใช้พลังงานเยอะมาก แล้วซีนต้องใช้ความต่อเนื่อง ทุกคนแบบว่ามีทั้งเลอะคลุกดินคลุกโคลนก็ แต่ว่าพอเห็นภาพที่แสดงออกมาก็บอกว่าคุ้มแล้วที่เราทุ่มแรงเรื่องตอนนั้นก็ภูมิใจมากๆครับ
ก็ฟังของนักแสดงไปแล้วเราลองฟังของ คนที่ชมไหมว่า
Speed and action
แล้วเพลงอ่ะ แล้วเพลงอ่ะ เพลงอ่ะ
เขาถือลำโพงเข้ามาเลย
ขอโทษขอโทษ
เอา
เอาไปเอาไป cut cut keep roll keep roll
keep roll ตั้งสติคนดีตั้งสติคนดี
ขอเป็น
keep roll keep roll keep roll
character พี่ชีวินด้วยนะ
อ่ะได้เลยมา
มามามาแม่มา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 เริ่มเริ่มเริ่มมาแม่มา speed นะ slate speed
3
and
action
action ดีมากเชลน่ารักมาก
เด็กคิดว่าไหม
อยู่ในหนังยุค 80 มั้ง ผมไม่คุยกับคุณ คุณกลับไปเลยไป
กดไว้กดไว้
เชลตาใสมากดีมากลูกตาใสมาก ดีลูกดีดี
แล้วเด็ก
จะให้ผมช่วยสืบก็ได้ จะให้เป็นคนขับรถ เขาไม่ว่ายังไง คุณก็เป็นคนสำคัญของผมไปแล้ว ผมอยากมีนายในชีวิต
เลิศมากแม่
cut ก่อน cut ก่อนแต่นี้มันเป็นฉากนั้นแล้วไง
อ๋อ
ตัดเหรอฮะ
cut
Keep roll keep roll เราต้องเข้าหากัน keep roll เราต้องเข้าหากันใช่ไหมซีนต่อไปยังไง
ซีนต่อไป Amazing
เออแล้วเราต้องทำยังไงชีวิตกูดีเหลือเกิน มีซาวแท็กด้วย
เอาต่อมาต่อเลย
เออเออเออ
ดีเหลือเกินชีวิตกูอะ มีซาวแท็กซะด้วย อะไรต่อพูดไม่ฟังเลยไง
อุ้ยจะต่อยกันจะต่อยกันแกจะต่อยกันจะต่อยกัน แกเล่นเรื่องนี้จริงไหมเนี่ย ทำไมแกจำเลยไม่ได้เลยอ่ะ เออยังไง
ทำไมขอ
ขออีกเทคหนึ่งได้ได้ได้
ใช่ไหมขอ อีกรอบครับ
พี่โบพี่โบพี่โบไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ใจเย็นนะใจเย็น
คิดรอนะคะ เออ เออ
อันนี้เป็นพี่เด่นนะพี่เด่นพี่เด่น
เอาใหม่ลูกไม่เป็นไรเดี๋ยว
มันมีแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
อะไร
ข้างหลังอ่ะ
เออผมอยากอยู่ในชีวิตนนท์ แกแต่ว่าตอนเนี้ยกล้องอ่ะกล้องกว้างไปแกเข้าแคบหน่อยแกเข้าแคบเออ
ใช่ เขาแค่บอก
เออ
กล้อง50กล้อง50
นี่ก็เอาใหม่เลยเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาละเวลาเยอะ มัน backing track ก็ต้องมีอีก
backing track มายัง
เอาใหม่
โอเค
รอสั่ง action อยู่นะ
โอ้ยอย่าจู่จีกันเยอะลูกเล่นแล้วลูกเล่นเล่น
มีชีวิตเหรอ
กองถ่ายนี่4 จะ 4 ทุ่มแล้วลูก
ได้ขอว่า
ใจเย็นนะลูกใจเย็น
นักแสดงปรึกษาหน่อยฮะ
ได้ครับลูกหวาน
พอดีว่าเรามีเรื่องปรึกษากันเยอะ
ยังไงคะ
นิดหน่อย
ซูมซูมซูม
เลิศมากลูกเลิศ
เริ่มฮะพร้อมแล้วครับผม
โอเค โอเค slate ลำโพงพร้อม
มา
Speed and action
ดีเหลือเกินชีวิตกู มีซาวแท็กด้วย ผมขอโทษ จะให้ผมช่วยสื่อก็ได้ ให้เป็นคนขับรถ อยู่ในหนังยุค 80 นะ คุณกลับไปเลยไปผมไม่คุยกับคุณ ผมอยากมีนันอยู่ในชีวิต ที่พูดให้ฟังหรือไงฮะ
เอาลูกตบจุบเลยตบจุบเลย
แล้ว
ซีน5/26ทับ ABC ทับ ABC ทับ ABC
นับเยอะเกิน
and action
ไป
พี่โจครับ ซีนเมื่อกี้ผมไม่เคยเล่นครับ
อ่ะ ไม่มีซื่อฉัน
ไม่มีครับซีนเมื่อกี้
อ๋อไม่มีซับ ABC
ภูมิกับพูดผิดครับ
พี่โอ๊ตพูดด้วยถูกต้องด้วยนะคะผู้กำกับ
โอเคเอาใหม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
มา
พร้อม
พี่นัทสั่นไม่ไหวพี่นัทสู้ๆนะคะ
ซีน 5/5 and action
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ว่าไงครับ
นี่ใช่สถานีตำรวจหรือเปล่าครับ
ใช่ครับที่สนบางปูครับ
พอดีผมจะมาโทรมาแจ้งความเรื่องคนหายครับ
ใครหายนะครับ
แฟนผมหายเข้าไปในบทครับ
เอ่อบทที่ว่านี่คือบทอะไรครับ
บทหนังบทหนัง
อ๋อ
ใช่บทหนังนะครับคุณตำรวจ
โอเคครับ ผมว่าบทไก่ครับ
ถามจริงบ้าแล้วครับ
ครับผม
คุณตำรวจครับช่วยติดต่อด้วยครับพอดีเขาหายเข้าไปในบทที่ตัวเองเขียนครับ ติดต่อไม่ได้เลยครับพี่
อืม ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวติดต่อให้ครับ
พี่นัทคีปโลนะคะพี่นัทคีปโลนะคะพบต้องเดินไปกระซิบพี่นัทแล้วพบต้องเดินไปกระซิบพี่นัทแล้วพบน้อยใจพบ
พี่นัทคลิปโลนะพี่นัทคลิปโล
คลิปโลนะครับ
น้อยใจเออเอาละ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 
เดี๋ยวลูก
พี่นัท
พี่พบเก็บอาการหน่อยพี่พบ
พี่นัทครับ พี่นัท พี่นัทอะไม่สนใจผมเลย
เราเป็นชายกัน
ถ้าพี่นัทสนใจผมจริงพี่นัทก็ต้องเล่นกับผมสิ มาได้ครับ
จบแล้วเหรอ
ครับประมาณนี้ครับ
ให้อภัยแล้วเหรอ
ประมาณนี้ครับ
โอ้ยโอเค
มีวิธีการเลือก
แข่งขันขึ้นมา
โอเค
เป็นตากล้องยังไง
ให้พี่ฉันเลือกเลย
เอาไงดี
ใช่ให้ฉันเลือกเลย
จะใช้วิธีแบบผมก็ได้
เดี๋ยวผมหมุนหลับตาหมุนตัวแล้วก็ชี้ไปที่
รอซีนพี่ข้าวได้ไหมอ่ะ
ตรงที่ใครคนนั้นต้อง ขอรบกวนให้มาเป็น cameraman ให้หน่อยนะครับ
อ่าไปเริ่มเลยพี่ฉันมา อุ้ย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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว วิต้าใครครับ ใครครับ ใครครับ
คนเดิมคนดีคนเดิม
ได้ผู้โชคดีแล้วนะครับเป็นตากล้องของเราเอ
ขอบคุณมากครับ นี่นะครับตากล้องเสียสละของเรา
มาเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
เล่นกับปาล์มก็ได้วะ
ต้อง
พี่อันไม่อยู่กูเป็นพี่อันแทนคนนึงก็ได้
ดู แต่ว่าความนักแสดงหน้ามันขอซับหน้านักแสดงอีกคู่นะคะ
ซึ่งเป็นตอนกินก๋วยเตี๋ยวไก่เฉยๆค่ะ
เข้าครับน้องตาจำได้เลย
นักแสดงเจ้าแล้ว
ใช่ครับ
ตาย
โอเค
คือตายตรงนั้นเลยคุณนะ
มา เริ่ม
ตายได้นะคะ
พี่โอ๊ต
พ
เป็นพี่ชีวิต
บหาตากล้องก่อน
ตรงนี้เลย
ได้ครับเป็นพี่ชีวินเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
กับตังมาสวยนะคุณ
ได้ครับเดี๋ยวขอไม่บูมครับไม่บูม
ไม่บูม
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 ค่ะไม่
ไม่บูม
ไม่บูม
บูม
ครับ
มีคนสับเสลดไหมครับ
ไม่บูมมา อ่
สับ
เสลดด้วย
า
เสลด
เสลด
กี่โมงแล้วอ่ะกี่โมงแล้ว
เดี๋ยวขอบีฟนักแสดงแป๊บหนึ่งครับ
ได้ได้ได้
มาลูกมาน่ารักอยู่แล้วน่ารักอยู่แล้ว so cute อยู่แล้วนะคาวาอี้อยู่แล้วคาวาอี้อยู่แล้ว
เออ
คาวาอี้อยู่แล้ว so cute so cute น่ารักอยู่แล้วลูกน่ารักอยู่แล้ว
เอ อ
คาวาอี้เดสเน่
ไม่
สู้ๆนะสู้ๆทำได้ลูกทำได้
ซีน เออซีนนี้ต้องมีน้องเฟย์ด้วยให้น้องเฟย์ยืนด้วยได้ไหม
โดนแน่
น้องเฟย์น้องเฟย์น้องเฟย์
ให้น้องเฟย์ให้น้องเฟย์ยืนด้วยคนหนึ่งโอเค
จริงๆจะมีน้องเฟย์น้องพอช
น่ารักอยู่แล้วลูกน่ารักอยู่แล้วลูก
จริงๆก็มีนันอยู่ในนั้นซีนอ่ะ
โอเคโอเค มา
ไปดีกว่า
ลาออกแล้วไม่มาถึงไม้บุงก็ได้
แกเป็นนานค่ะแกอยู่ด้วย
บูมบูมบูม
โอเคเราจะเริ่มเล่นซีนแล้วตอนนี้เราเปลืองเวลา
บูมบูมถือไม้บูม
ถ่ายเราไปมากแล้วตอนนี้เราเหลือแค่4
มา
ทุ่มใช่ไหมเมื่อกี้เข้าเที่ยงอ๋อเมื่อกี้
slate slate พร้อมนะ
พักเบรก
slate พร้อม
ชิวถือบูมเหมือนธงเลยบูมถือ
โอเค
เออ
EP พร้อมนะพร้อมนะลูก so cute อยู่แล้วลูก so cute อยู่แล้วคาวาอี้ ทำได้ลูกทำได้ทำได้ โอเค scene 9/26 speed and action
วันนี้ หมูกระทะ อิ่มมาก อิ่มอีกเหรอ ใช่ แต่ว่า มาก
เขาอาจจะเล่นจนเบื่อก็ได้อะ เหมือนพี่สูงมาเล่นกับหัวใจกู น่ารักมาก หมดซีแล้วหมดซีแล้ว ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ผ่านไหมครับคุณ
ซีนนี้คือต้องมาขอโทษกัน แล้วก่อนจะวิ่งออกจากซีนไปแล้วก่อนวิ่งกลับมาแบบน่ารักมาก
ครับผม
ทุกคนจำท่าวิ่งก่อนได้ไหม แบบนี้เลยก่อนทำให้เหมือนนะคะก็ดี หนูจะเลือกผู้โชคดียังไงดีให้มาเป็นตากล้องใกล้ๆเรา
คิดไว้แล้วครับคิดไว้แล้วว่าจะได้ผู้โชคดียังไง ขอ คนที่เกิดวันนี้ครับ มีไหมมีไหมใครจะมาฉลองวันเกิดกับพวกเราเอ่ย
โอ้โห
มีครับ
เป็นวันเกิดเขา
Birthday
Your birthday.
อ๋องั้นเอา ให้กว้างขึ้น
อ่า
ขอคนที่เกิดเดือนนี้ครับ
อ่า
อ่า
ใครมีวันเกิดเป็นเดือนนี้
ยก เกิดเดือนนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ครับเดือนกุมภาพันธ์
ไม่เป็นไรครับเชื่อใจครับเชิญครับขอบคุณครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
ตบมือหน่อยครับ
แต่ว่าในเมื่อกี้คุณพี่ท่านนี้ก็อยากเป็น cameraman เหมือนกันถ้างั้น
ได้ทำไม่ได้
please on the stage เลยค่ะ โอเค เราจะมี cameraman สองคน
สองคน
สองมุมกล้อง คุณพี่เราสามารถยืนบนนี้ได้ด้วยนะ อีกท่านหนึ่งสามารถยืนบนนี้ได้เลย ยืนบน stage ได้เลยนะคะ on the stage ได้เลย
เดี๋ยวต้องเล่นสอง take นะครับเพราะว่าเดี๋ยวกล้องรับด้วย
ต้องเล่นสอง take อ่ะทีนี้พ่วงกับไปแล้ว
รับสองกล้อง
เราจะให้ใครเป็นผู้กำกับดี คือคุยกันไม่หยุดเลย
เดี๋ยวผมเป็นผู้กำกับให้ไหม ผมจะเป็นพี่ชีวิน
อ่ะงานน้องชาติเป็นผู้กำกับให้หน่อยสิ
มาแม่มา
มาแม่มาละ
เป็น backing track ที่มีต่อได้อีก
เพลงนี้มี backing track ไม่มี
อ๋อไม่มีแล้วเหรอ
ซีนนี้ไม่มี backing track คนดี
จะร้องให้ได้เลยใช่ไหม
มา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  energy นะจ๊ะ energy นะจ๊ะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันด้วยว่าเธอ
Energy แม่ Energy Energy มาแม่มาเริ่มเลย
ผิดบทผิด บท
มาพี่ฉัดเริ่มเลยครับ
พร้อมยังอ่ะ3 2 and action
น้องครับ รุ่นน้องครับอย่าเดินเยอะสิเวียนหัว รุ่นน้องครับ รุ่นน้องครับ
ไม่มีความลับต่อกันแล้วใช่ไหมครับ นอกจากทำที่อาร์ตเพย์บอย
ไม่มีแล้วครับสาบานเลย เนี่ยเคลียร์เจ้าหนี้เก่าหมดแล้วด้วยอ่ะ แล้วต่อไปนี้จะไม่มีความลับอะไรระหว่างเราอีกแล้วนะ นะครับ
โอ๊ตง้อกว่านี้โอ๊ต
นะครับ
กว่านี้มันยังไม่ได้ง้อกว่านี้
งอกว่านี้งอกว่านี้
นะครับไม่มีความลับอะไรระหว่างเราอีกแล้วนะ
หอมแก้ม หอมแก้ม หอมแก้ม
หอมแก้มเลยโอ๊ตหอมเลย
หอมจังเลย
ใครคือพี่ดอง
อ๋อ
วิ่งหนีวิ่งหนี อ่ะ close up close up หน้าโอ๊ตนะคะ close up หน้าโอ๊ตหน้าโอ๊ตเศร้าสุดๆตอนนี้เศร้าสุดๆ
เอาคลิปลงก่อนคลิปลงก่อน
keep low ไว้ keep low ไว้หน้าโอ๊ตเศร้าสุดๆแล้ว หลายตายแล้วน้องจะทิ้งเราไปทำยังไงดีคะ
ฝนตกครับฝนตก
จังหวะ เออฝนตกอีก
ฝนตกฝนตก
สวยไปไหนอะ
จังหวะนั้นเอง
คิวซอย
ผ่านด่านแรกแล้วนะครับ แต่อีกหนึ่งด่านต่อไป ขอมาเตนิสเซ็นไป
ครับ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 ผม
ครับพี่
ครับผู้กำกับว่าไงครับ
Energy มันไม่ได้อ่ะ
โอเคครับ
โอ้ขอโทษครับน้องเดี๋ยวทำให้ดีขึ้นครับ
ขอโทษขอโทษครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับครับ
เออ อันนี้คือเอ็ดหรอเอ็ดหรอ
โดนเอ็ดโดนเอ็ดหลังไมค์
เธอคู่เมื่อกี้เขามีตากล้องสองคนอันนี้เราขออีกคนนึงได้ไหม
ไอ้คนหนึ่งงั้นผมสุ่มอีกคนหนึ่งให้พี่ปาล์ม
อ่ะสุ่มอีกคนหนึ่ง
ได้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 
สุ่มบ้างดีกว่า ไปครับพี่ปาล์มเริ่มสุ่ม
ระวังคุณระวังคว่ำนะ
เมื่อไหร่จะหยุดอ่ะมึนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เป็นการสุ่มที่น่ากลัวมาก
เอายังอยากให้ผมหันไปตรงไหนอ่ะ อยากให้ผมหัน
ทางไหน ทางไหน
โอ้โหอ่ะเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้เสียงดังกว่านะครับผม
ลืมตาไหนชี้โดนใคร
ไม่รู้เลยเนี่ยยังหลับตาอยู่เนี่ย
ลืมตาได้แล้ว
อ่ะ นี่ตรงนี้นี่ มึงเป็นอะไรของมึงวะ กูแค่ทำมาหากินมึงไม่ต้องมาเหยียดอาชีพกูด้วย
กูไม่ได้เหยียดมึง กูไม่ได้เหยียดอาชีพมึง กูเหยียดมึง
โอ้
ขอบคุณครับ
เลิศมาก อย่าหมั่นไส้ผมนะอย่าหมั่นไส้ผมนะผมไม่ใช่กัปตันนะผมเป็นววนะครับตอนนี้
ได้นะครับ ครับ
ผมก็ มีอะไรอะไร ก็สำหรับเชลเดทนะครับ ผมบอกเลยว่า มีโชว์สุดพิเศษของเราสองคนใช่ไหมครับ
โชว์สุดพิเศษ ถ้าสมมติว่าใครไปดูตอน EP 1เนี่ยจะเห็นว่า
ใช่ครับ
จะเป็นผมนะฮะที่เต้นใช่ไหมแต่ครั้งนี้สลับกันฮะ จะเป็นเขา
อ่า
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเรา spoil เยอะขนาดนี้ได้เหรอ
บอกแค่นี้พอ บอกแค่นี้พอ
spoil ออเดิร์ฟพอออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ใช่
สลับบทบาทกัน
บอกเลยว่า ครั้งที่แล้วแซ่บแล้วอันนี้บอกเลยว่าอันนี้แซ่บกว่า
แซ่บกว่าแน่นอนครับ
โอ้ใช่
แซ่บจริงหรือเปล่ารอดูนะครับ
แซ่บครับแน่ รอเลยครับรอเลยครับ
แซ่บกว่าป๊อปคอร์นรสเห็ดจิเบตเกะหรือเปล่า
ชิทาเกะไส้กรอกชีส
<laughs> มีไหมในงานจะมีป๊อปคอร์นให้กินไหม
ถ้าอยากทานป๊อปคอร์นก็ request ได้เลยครับ request ได้เลยครับ
เออ
request ได้เลยอาจจะแบบ คุยกับพวกเราไปกินป๊อปคอร์นไปอาจจะเพลินยิ่งกว่าดูหนัง
อ่า ถูกไหม เลิศเลิศspoil แจ็ค ฉัดกับแจ็คแล้วก็โบ๊ทกับวีวิทมีอะไรบ้างฮะ
ก็ เรารักกันเป็นแล้วครับ
อะไรนะ
รักกันเป็นแล้วครับ
เฮ้ย มันก็อาจจะเป็นซีนแบบรักๆหรือเปล่าในงาน
อะไรอ่ะ ก็
fan meet
ครับก็อย่างที่รอในซีรีส์เราก็ยังรอรักกันใช่ครับเรารักกันแล้ว แล้วก็สิ่งที่น่าจะเห็น มันก็ไม่เป็น spoil หรอกเนาะก็นั่นแหละครับ เรารักกันเป็นแล้วแหละ
เออ
เอ หมายถึงว่าเฟิร์สกับสุเอ้ยใช่หมายถึงว่าเฟิร์สกับสุ
เปิดกระตุ่มไม่ใช่แจ็คกระฉัด
เฟิร์สกับทรงเฟิร์สกับทรง
เนาะเนาะเนาะแล้วก็ที่เหลือก็อย่างที่ทุกคนรอคาดหวังไว้ว่าเออจะได้เห็นอะไร เห็นความเซ็กซี่ใดๆ มีไหม มีไหมพี่กรณ์
มีครับ
ไล่ไหลเลย
น้ำลายไหลเลยแรงมาก
ในซีรีส์
อ่ะ
ขนาดไหน
ค่ะ
ในโชว์ของ fan meet ก็คือยิ่งกว่านั้น
วายฉะนั้นทุกคนวันนี้ตั้งแต่วันนี้ฝากเคลียร์คิวที่ตารางปฏิทินเรียบร้อยเลยนะคะ 6 เมษายนเรามาเจอกันที่เดอะสตรีทฮอลล์ ใครแบบเอ้ยแบบมีอะไรแบบว่ากลับบ้านไม่ได้ ก็ขอเปิด 24 ชั่วโมงคุณพี่เราหาแบบ
เจอกัน
นอน
นั่งกินร้านอาหารแถวนั้นไปได้เลยนะจ๊ะ
นอน
รับรองว่าพิเศษสุดๆแน่นอนสำหรับแฟนมีตเราในวันนั้นนะคะอ่ะตอนนี้น้องๆบอกว่าใกล้จะถึงตอนจบแล้วก็มีอะไรจะมาฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะซึ่งก็เป็นการ shot feel อีกแล้วตลอดไป
ใช่ใช่
วอ
ช็อต feel ตลอดไป
อ๋อ
เป็นการช็อต feel ตลอดไปของ Playboy
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ทุกคนเข้าใจกัน shot feel ไหมคะ
ทุกคนรู้แหละว่า shot feel คืออะไร
ทุกคนคงรู้อยู่แล้ว
เหมือนเวลามันจะจบแล้วมันจะมีเพลงอะไรแปลกๆขึ้นมาให้เราได้ shot feel กันสักนิดนึง
ใช่
อ่ะตอนนี้น้องๆพร้อมไหม
พร้อมครับตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวขอเลือกไมค์ให้ตัวหลักหน่อยครับ main หลัก
ได้เลย